รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาติดตาม Thai Biz Today ในวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเหมือนเช่นเคย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับกิจกรรมการกุศลที่จัดโดยผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งของวงการธุรกิจบ้านเรา ไม่มีใครไม่รู้จักเธอกับเป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์วันนี้เปิดบ้านมาร่วมพูดคุยกันกับ Thai Biz Today ไปติดตามชมเลยครับ เราอยู่กับคุณเป็ดสุพีพงษ์พาณิชย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เป็ดเจอกี่ครั้งก็สวยทุกครั้งดูแลตัวเองดีมากเลยครับ
แม่ปากหวาน
ต้องยอมรับจริงๆครับว่าดูแลตัวเองดีมากเพราะว่างานเยอะมากวันหนึ่งวิ่งหลายงานมากปัจจุบันนี้ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่เป็ดทำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็เป็นที่ปรึกษาอยู่หลายแห่งนะคะ แล้วก็เป็นกรรมการของบริษัทด้วย นั้นตรงนี้เนี่ยก็เยอะเอาเรื่องนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบดูเวลาเขาเรียกว่าอะไร ดูแลตัวเองบ้างนะ ตอนนี้มันเน้นทำอาหาร แล้วก็ออกกำลัง แล้วก็ดูแลตัวเองบ้างค่ะ
ไม่เท่านั้นนะครับความเก่งของเธอนี่ยังมีมากกว่านั้นอีกเพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเรียกได้ว่ามีแฟนคลับติดตามเยอะมากกับบทบาทการเป็นผู้ดำเนินรายการและพิธีกรและเป็นผู้จัดรายการด้วย
ค่ะ ค่ะ ก็ อยู่เบื้องหลังมาเยอะ เอ๊ะ ลองดูว่าเราอยู่เบื้องหน้า มันจะเกิดอะไรขึ้น ตอนนั้นน่ะทำรายการวัยรุ่นไม่วุ่นวาย รายการไอละโอ้ทำเยอะมาก แต่แบบทำแบบไม่ได้เต็มที่ ไม่ได้เหมือนรายการคุยกับเป็ดสุพี อันนี้เต็มๆเลย เป็นทอล์กโชว์ ซึ่งคุยเองพูดเอง <laughs> ไม่มีสคริปต์อีกต่างหาก ชอบธรรมชาติ แล้วก็สบายๆค่ะ
ไม่เท่านั้นครับปัจจุบันนี้เธอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
ทางช่อง 5 ด้วยรายการอะไรครับ
อ๋อ รายการเก่าไม่แก่ค่ะ ซึ่งก็อยากจะบอกว่าพี่เป็ดอยู่ในช่วงของไลฟ์สไตล์ ช่วงของแบบว่า เอ้ย เราต้องดูแลตัวเองแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกกำลังกาย การเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ การที่จะดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างที่กับตัวตนเนี่ย เราควรจะใส่ใจบ้าง บางคนนี่ใส่ใจคนรอบข้าง แต่ตัวเองอ่ะไม่ใส่ใจตัวเองเลย
ลืม
ใช่ ลืมที่จะดูแลตัวเอง งั้นตรงนี้เนี่ยพี่ยังเคยคิดเลยว่า เออ คนเราต้องไม่ป่วยไม่แก่ไม่ตาย <laughs> มีคนบอกว่าทำได้เหรอ แต่เรามีความรู้สึกเราอยากจะต้องดูแลคนอีกเยอะ
อีกหนึ่งบทบาทนะครับวันนี้พี่เป็ดเรียกได้ว่ามาทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อทำการกุศล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นคือกิจกรรมอะไรครับ
เป็นกิจกรรมที่ เรามีความรู้สึกว่า ได้ทั้งบุญได้ทั้งความบันเทิงนะคะ ก็เป็นกิจกรรมคอนเสิร์ตการกุศลค่ะ
ชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อว่าคอนเสิร์ตพิงพาร์คเพื่อบ้านพิงพัก นะคะพิงพาร์คก็มาจาก
อ๋อ
park ที่เป็นสีชมพู
ครับผม
นะคะบ้านพิงพักก็คือชื่อบ้านหลังนี้เลย เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยนะคะ ระยะสุดท้ายแล้วก็ที่ไม่มีเงินและไม่มีญาติ
จากแรงบันดาลใจเป็นรูปเป็นร่างได้ขนาดนี้ต้องมีหลายคนช่วย
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินดาราครับที่จะมาร่วมในครั้งนี้มากมายทีเดียวครับ
ก็มีน้องๆที่น่ารักศิลปินที่น่ารักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจนนิเฟอร์คิมน้องใหม่เจริญปุระน้องรัดเกล้าเรามีสามสาวแล้วนะตอนแรกก็แบบ
สามดีว่าแล้ว
ใช่ตอนแรกก็นั่งนึกเอ๊ะจะเอาใครอีกดีก็ลองโทรหาพี่ป้อมอัศนีวสารบอกพี่ป้อมช่วยหน่อยนะจะจัดคอนเสิร์ตอันนี้นะอยากให้แบบว่ามีแฟนคลับหลายๆศิลปินนะมาช่วยกันอะไรทำนองนี้เราจะจัดในวันพุธที่ 22 กุมภานะคะที่สยามพารากอนฮอลล์ 1 ทุ่มตรงนะคะกรุณา
ใกล้ๆเลย
<laughs> ช่วยมากันเร็วหน่อยเพราะว่าเรามีหลายศิลปินงั้น1 ทุ่มตรงเราเริ่มคอนเสิร์ตเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะโอ้โหผู้สนับสนุนใจดีมากมายแม้กระทั่งสถานที่เนี่ยสยามพารากอนฮอลล์ก็ให้สถานที่เราฟรีนะคะ
คอนเสิร์ตมีกี่ครั้งครับ
ครั้งเดียว
ครั้งเดียวก็เหนื่อยแล้ว
<laughs> เป็นวันเดียวครั้งเดียวก็โอเคเราอาจจะมีกิจกรรมอื่นๆนะคะแต่วันนี้ขอฝาก
มาช่วยต่อเนื่อง
คอนเสิร์ตการกุศลอันนี้ก่อนค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับกับคอนเสิร์ตครั้งใหญ่ที่เรากำลังจะร่วมช่วยผู้ที่เขาขาดโอกาสแล้วไร้ที่พึ่งกับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
ค่ะ คอนเสิร์ตพิงพาร์คเพื่อบ้านพิงพักค่ะ
โดยผู้หญิงเก่งคนนี้สุพีพงษ์พานิชและเพื่อนพ้องศิลปินและกลุ่มคนที่มีจิตใจการกุศลทุกท่านนะฮะรวมถึงคุณผู้ชมด้วยวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณเป็ดสุพีที่ได้มาถ่ายทอดเรื่องราวส่วนตัวน่ารักน่ารักเรื่องการดูแลตัวเองการทำงานการทำธุรกิจและการแบ่งปันเพื่อสังคมกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับที่เปิดบ้านให้เรามาคุยในวันนี้
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ